ทีมงานใหญ่โซล่าเซลล์ครับติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ ใช้สำหรับ สูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาลครับ เดี๋ยวเรา มาดูตอนสูบน้ำจากบ่อน้ำบาดาลวันพรุ่งนี้ น้ำจะขึ้นแรงไหม ติดตั้งโครงสร้างแผงเรียบร้อยครับ ลูกค้าอยู่ข้างหลังครับขายเอาน้อยๆแต่คนนั้นควบคุมครับ ควบคุมก็ เป็นคนจ่ายตังค์ครับ นี่ครับเจ้าของ สามช่างครับ ช่างเว็บช่างโดช่าง
อยากบินบนพื้นฟ้า
ตัง
ไปหาความงดงามก้อนเมฆและฟ้าครามไทยถามซึ่งความใน นกเอ่ยเลยลัดฟ้า ไปหากำลังใจ บอกบอยบินลัดไปไม่ยิ่งใหญ่ในสังคม
ใครเก่งก็เป็นดาววับวาวให้โลกชม
วันนี้ไม่ได้เห็นน้ำแน่นอนพรุ่งนี้ครับ
ผู้คนเขานิยม สร้างสมความมากมี ฉันเกิดมาเป็นคน อับจนในเสรี อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
โคกสูงครับ
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้ามเอาเปรียบเลยเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นทำ
จำเจ็บในดวงใจ บินไปแต่ในฝันกฎเกณฑ์เพื่อใครกันตัวฉันไม่เข้าใจ
เว็บจับตู้ช่วยเว็บ
ใครเก่งก็เป็นดาว วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยม สร้างสมความมากมี ฉันเกิดมาเป็นคน อับจนในเสรี อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
นู่นครับคนจ่ายตังค์ครับ ไปลง YouTube แน่นอนครับ
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้าม
คนดัง คนดังนะโคกสูง
เอาเปรียบและเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน จำเจ็บในดวงใจ บินไปแต่ในฝัน
ครับ
กฎเกณฑ์เพื่อใครกันตัวฉันไม่เข้า
เข้าไป
ใจ
ซอยอนามัยอ๋อ เขาบ่อทองเลย
อยากเปิดซึ่งดวงตา
โคกใส่ทอง
เหยียดขาขึ้นท้าทาย
ไม่มีแสงแดดแม้แต่นิดเดียวครับ
อ่อนล้าจะบินไปให้ไกลสุดจนสิ้นแรงอยากบินไม่โรยรา
น้ำออกแล้ว ตอนนี้เรามาดู
ฟ้ายังมืดแดง
<laughs>
คำนี้คงหมดแรง
ครับ องศาแผงได้ครับ
สิ้นลงที่ปลายทาง
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่
อยากบินไม่โรยรา แต่ฟ้ายังมืดแดง
ผมพากแบบอาย
คำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทางคำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทางคำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทาง
แสงแดดไม่มีครับ ระบบตู้
คำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทางคำนี้คงหมดแรง
ตรงนี้ครับนู่นเจ้าของอยู่นู่นนะครับ ก็ลองดูสวนน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ น้ำออกแรงนะ ผู้ว่าจ้างครับถ่ายเยอะๆหน่อย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปบ่งบอก อะไรสักอย่างครับ แต่โฆษณาเหมือนเดิมครับ องศาแผง ได้ไม่มีแสงแดดแม้แต่นิดเดียวครับ น้ำจะเริ่มพุ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ บ่อบาดาลบ่อนี้ช่างเจาะมาเจาะให้เท่าที่ผมดูน้ำอยู่ที่ 4-5 คิว นะครับปั๊มเสมอก็ ชะลอตัวคือหมุนรอบไม่จัดตาม คิวน้ำครับ ครึมๆไร้แสงแดดน้ำก็ยังขึ้นครับ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปานเริดรสปลาดีน้ำแข็งโซดาคลาวอารมณ์พลานก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา
โอเคครับส่งงานครับผม
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจอ อย่าเกรงใจโทรอายเกลือน้ำมีดีกรี
ส่งงานครับ